ว่าไงจ๊ะ กระเทียม กระเทียมเทยพรุ่งนี้เนี่ยนางชะนีมันจะต้องไปรัชดาเธียเตอร์นะ ตกเป็นจำเลยอ่ะเออจำได้ไหมสันตติเซียมมานี่มาฟัง มาฟังมาฟังเออเป็นไงจ๊ะสันตติเซียมพรุ่งนี้ช่วยแขวนหน่อยนะ ว่าอีชะนีอ่ะที่ดีอกดีใจเตรียมไปประกันตัวแล้วบอกว่าเฉาก๊วยลืมไปศาลนะเออตอนนี้เขาอุทธรณ์เรียบร้อยแล้ว ออกมาแขวนในสีสันทอมแก่นะ แขวนใน เอฟ ซี ฉลาดหน่อยที่มาตีค้องร้องเปล่า บอกว่าโอ้ยเฉาก๊วยไม่ไปศาลศาลยกฟ้องทิ้งคำฟ้องตอนนี้เขาอุทธรณ์แล้วนี่เขาอุทธรณ์จนพรุ่งนี้เนาะนางชะนีน้อยต้องอ่าพาอ่าไปขอทนายขอแรงเหรอว้ายไหนบอกว่าอ่า เอฟ ซี อ่าหมูเด้าหมูเด้งหมูเน่าอ่ะรวยไงเออไอหัวล้านไอหัวฟูไม่มีตังค์ให้แล้วเหรอไปซื้อฟอร์มาลีนอ่าหมาป่าใกล้ตายเหรอหมอแก่ใกล้ตายเหรอ เออประกาศประกาศประกาศเจ้าค่ะเอ้ยไอสันตติเซียมแขวนหน่อยสิอิชนีน้อยจากศาลประการต้องประกันตัวคดีของกับอ่าเฉาก๊วยนะผู้ชายในเครื่องแบบไงเฉาก๊วยจำได้ไหมเออถ้าจำไม่ได้ต้องไปถามอ่าอ่าถามผักอ่าสะระแหน่นะคะเอ้ยสะระแหน่รู้ดีนะคะผักสะระแหน่รู้ดีว่าผู้ชายในเครื่องแบบหรือว่าเด็กชายเฉาก๊วยเป็นโจทย์นะคะบังเอิญวันนั้นนะคะผู้รู้ของเฉาก๊วยป่วยก็เลยไม่ไปนางชะนีน้อยก็เลยให้อีสันตันติเซียมขึ้นมาแขวนว่าทิ้งคดีทิ้งคดีตอนนี้เขาอุทธรณ์เรียบร้อยนะคะพรุ่งนี้แม่นางชะนีน้อยจากลพบุรี ซึ่งตกเป็นจำเลยของอึ่งไข่ด้วยนะคะ ที่อ่าวังตะไคร้นะคะ ก็เด้งแรกก็ต้องพรุ่งนี้ไปทำไมไม่ออกมาเห่ามาหอนจ้าอีนางชะนีน้อยได้ข่าวว่าไปเห่าไปหอนอยู่ช่องอีลาวมณีวันล่ะคะเอ้ยเจ้าค่ะเอ้ยกระจองไงกระจองไงเจ้าค่ะเอ้ยเพื่อนสาวของไอ้กระเทยเทียมพรุ่งนี้ต้องประกันตัวอีกแล้วค่ะนะคะอีนางชะนีดมกาวที่ปากกล้าขาสั่นที่ชอบไปมุดช่องนู้นช่องนี้หลอกลวงของเงิน เอฟ ซี และตอนนี้กำลังหลอกลวงอีหมูเด้านะคะหมูเด้านี่ก็เป็นผีน้อยนะคะขายหอยอยู่ต่างประเทศนะคะขายยังไงไม่ให้สัญชาติตัวเองตายมาก็กระดูกก็คงนั่นแหละค่ะไร้ญาตินะคะหมูเด้าเอ้ยคิดได้แล้วนะเมื่อก่อนก็เป็น เอฟ ซี สายบุญไงไงอ่ะกลับตัวกลับใจไปอยู่ฝั่งเมียเช่าแล้วคะบอกนะหมูเด้าอ่าเงินประกันตัวพวกนี้ชะนีน้อยนะหมูเด้านะเออแล้วก็อ่า ก็อย่าลืมสิเออแล้วก็ เจอโจทย์เขาก็แล้วก็ได้ข่าวว่าวันที่สามโจทย์จะไปเที่ยวอ่าพระการเหรอจะไปไหว้ศาลพระการก็ขอติดรถโจทย์ไปเลยก็ได้นะเอออีนางชะนีน้อยมึงก็ทำดีกับโจทย์เขาก้มคุกเข่าขอเข้ามาโจทย์นะว่าเออขอยอมได้ไหมถอนได้ไหมหรือว่าแลกกันไหมอะไรก็ว่าไปต่างคนต่างจบจะได้ไม่มีคดีติดตัวเพราะเดี๋ยวถึงคิวคดีที่วังตะไคร้จะได้ไม่ว่าโทษเบาโอ้ยอันนี้พูดเล่นนะแต่จริงๆนะได้ข่าวว่าเด็กชายเฉาก๊วยไม่น่าไปยอมนะเออไม่น่าไปยอมสู้ สู้ไปก่อนปล่อยให้มันประกันตัวก่อนนะเด็กชายเฉาก๊วยนะให้อีนางชะนีประกันตัวก่อนนะแล้วเด็กชายเฉาก๊วยก็สู้กันไปปฏิเสธสู้นุ่นไปค่อยชั้นศาลนุ่นอีกอีกนัดหนึ่งนะเออก็ยอมเสียเวลาไปอีกนัดหนึ่งพรุ่งนี้ชะนีน้อยมีตังมานะคะแล้วมีตังกลับไหมถ้าไม่มีตังกลับก็ขอเกาะรถ เด็กชายเฉาก๊วยไปก็ได้นะเออเพราะอีทอมสันมันคงไม่ดูแลหรอกนะเอวตารมันก็ลำบากแล้วมันก็เป็นแค่พันโลงนั่งมันออกมโนอ้าวเร็วเร็วเร็ว เอฟ ซี ของฝั่งอีสันตติเซียมนะนะหรือฝั่งอ่าแก๊งเดียวกันกับไอ้กระเทียมเทยเนี่ยถ้าใครอยากจะรู้ความจริงนะมาอุดหนุนผ้าห่มนาโนสามผืนเดี๋ยวจะเอาประวัติอิชนีน้อยให้ดูว่ามีเลขคดีดำคดีแดงแล้วก็พรุ่งนี้ประกันตัวไหวไหมนะแล้วก็เอ่อที่น้ำตกวังตะไคร้ก็ยี่สิบสองไหวไหมนะคะ ที่อย่างนี้ไม่ไหวนะอีสันอีทอมแก่อีควายนะเออดีโดเมื่อก่อนก็เคยไปใช้กับอีชนีน้อยไม่ใช่เหรอตอนนี้เงียบกิ๊บเลยหาเงินให้อีชนีน้อยประกันตัวด้วยนะพรุ่งนี้ไปแน่นอนค่ะนะเปลี่ยนผู้รู้แล้วเออเด็กชายเฉาก๊วยไปแน่นอนเพราะว่าอุทธรณ์แล้วนะคะดีใจไปดีใจเกอร์ใช่ไหมเอ้ยตีอกตีของปองเป่าบอกว่าเอ้ยสมน้ำหน้าไอ้เฉาก๊วยไม่มาไอ้เย่เย่เย่ชะนีน้อยมีผู้รู้มาไม่ได้ประกันตัวตอนนี้รู้กันหรือยังคะไอ้หัวล้านไอ้พุงป่องมัวแต่ดูแลหมาแก่นั่นแหละมึงมาฟังกูอืม ตอนนี้อีชะนีน่ะที่มึงจ้างมาฟ้องไล่ฟ้องอึ่งอ่ะเออที่ศาลยกฟ้องไปแพ้อึ่งอัดลาดน่ะแพ้เด็กหญิงอึ่งอัดลาดไปน่ะเป็นไงตอนนี้นะอีชะนีน้อยต้องประกันตัวนะอีอีชะนีน้อยอีลิงดมกาวที่ศาลพระการนะเออมึงรู้หรือเปล่าเออไอหัวล้านไอ้ขี้คุกไอ้ขี้คุกเงียบไปนี่มัวไปทำอะไรฌาปนกิจศพหมาอยู่หรอหรือว่าไงเออโอ้ไอ้โง่นะซื้ออะไรก็โง่เขาหมดนะมึงมีแต่ปากเห่าหอนเห่าหอนนะตอนแรกก็ดูทรงดีนะไอ้ขี้คุกไอ้ขี้ข้าหุบปากทำอะไรจ้าและอีหมูเพื่อนสาวเป็นหนึ่งไหนและเอวตารอีมณีวันตอนนี้ประวัติอีมณีวันนะเออมาขายจัดคู่กับโปรรวมทั้งรูปของอีอีออม อีกกฎชกรตูดรายอีสานตัดเซียมนะแจกไปกับพร้อมโปรผ้าห่มนาโนของจิกตีนะคะอุ้ยขายดีขายดีดูสิตัวนี้จิกตีก็ไม่ว่างนะคะเออกลุ่มพลังรักของเรานะคะอุ้ยอุดหนุนเยอะแยะเลยแม่แม่ เอฟ ซี พลังรักให้กำลังใจนะคะจิกตีเยอะเลยนะคะอืมบอสอื่นก็ดีใจดีใจนะคะ เออนะคะก็มาประกาศให้ทราบนะคะ ช่วงนี้ จิกตีก็จะไม่ค่อยว่างนะเออของก็ต้องขายข่าวก็ต้องทำนะคะอย่าลืมกันนะคะพรุ่งนี้ เอฟ ซี เจ้าขาใครว่างก็ขอเชิญชมอ่าที่รัชดาเธียเตอร์นะคะจำเลยนะคะรูปร่างขี้เหร่นะคะชะนีนะคะชะนีก้างขี้เมานะคะปากแจ๋วปากดีช่วงนี้ก็หลุดหายไปจากวงจรค่ะเมื่อก่อนก็ไปเป็นลูกคู่กับใหม่สารวนนะคะตอนนี้ใหม่สารวนก็ไม่เอานานแล้วใหม่สารวนบอกว่าโอ้ยนี่คดีเยอะไม่เอาหรอกตอรดตอแหลนะคะพอๆกันกับอีสันตติเซียมละอีอวตารกระจอกมาซ่าน โอ้ยอยากหัวเดอยากหัวเด
หายากนะของหายาก
อืม
แขกที่หายากครับแล้วก็ใครหลายคนอยากจะบูชากันตอนนี้ผมได้มาสองอันนะครับผมก็จะเก็บไว้ที่รถอันหนึ่งแล้วก็
มาแต่หลวงพระบางจะเรียกมาแต่หลวงพระบาง
ที่ตัว มาจากไหนครับอาจารย์
ไอ้ตำรามาแต่หลวงพระบาง
ไอ้หลวงพระบางป่ะครับ
ตำรวจหนึ่งเก้าหนึ่งขึ้นมาช่วยอย่าเพชรเต่างอยด่วนเลยค่ะ
ไอ้ก็ก็เสิร์ชลงไปดูว่าไม่แย่ๆนี่
ครับ
ไม่แย่มันมันมีสรรพคุณอะไรเนาะ
พอดิฉันไลฟ์สดเขาเบาลงแล้วแต่ดิฉันมีคลิปโชว์เดี๋ยวโชว์ทีหลังค่ะ
ไม่แย่ๆมีสรรพคุณอะไรอาจารย์
เขาขู่จะหมิ่นพรบคอมแต่ไม่เป็นไรดิฉันสู้ค่ะ
ไอ้ ส่วนส่วนมากมันจะเป็นไอ้พวกนักการเมือง
ค่ะ
มาอ๋อ
นี่ค่ะ
คนมีเงินน่าจะได้มันได้
ใช่ใช่
ดัมโบ้เนาะ
ช่วยด่วนช่วยโทรด้วยใคร
เป็นดัมโบ้
ช่วยอีกแล้ว
ว่างช่วยโทรด้วยโรงพักเต่างอยเลยค่ะ ด่วนเลยค่ะดิฉันมีคลิปที่เขาโวยวายตอนแรกค่ะ
โอ้ยเดี๋ยวตำรวจมาได้มามีการคุยกับเรา
โอ้ผมเลยปวดหัวอาจารย์ไหมปวดหัวไหม
เอ อ ผมมันบ่มีหยังในของบูชาจะสู้ดอกเลยเนาะ
อาจารย์มีอะไรดีบ้างเอาเอามาให้ผมติดบ้างดิ มีอะไรดีบ้าง
มันก็ก็ก็มี
ตอนนี้สงบลงแล้วค่ะเพราะอยากเป็นไลฟ์สดแล้วค่ะ
ครับ
มันพูดอะไร
แต่ขอกำลังตำรวจด่วนเลยนะคะมาวางแผน
ด่วนครับด่วนครับมาปราบมาปราบเขาด่วนครับโวยวายคนเดียวครับ
ตำรวจค่ะโรงพักเต่างอยอย่าไปขอกำลังช่วยอย่าเพชรเต่า
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวเดี๋ยว
ด่วนครับด่วนเลยนะครับด่วนเลยนะครับด่วนเลยนะครับตอนนี้ครับ
งอยบนวัดบ้านกวนบุญด่วนค่ะ ช่วยด้วยค่ะ
เจ้าวาดปวดหัวครับ
ช่วยด้วยค่ะสองคนที่บุกจะมาทำร้ายหยาดเพชรค่ะ
ใครทำร้ายมึงอีบันไลใครทำร้ายมึง
ช่วยด้วยค่ะช่วยแชร์ด่วนเลยค่ะดีว่าลูกศิษย์ลูกหาวัดอยู่สามคนนะคะ
เจ้าจะเอาอย่า ปิดกล้อง
ช่วยหยาดเพชรด้วยค่ะ
กำลังคุยกันในเรื่อง
เขากำลังไลฟ์สดเขาห้ามหยาดเพชรไลฟ์แต่ไม่เป็นไรค่ะมีเงินประกันตัว
รู้เรื่องกันเบื้องแล้ว นะ
นี่ค่ะ
อืม
นี่ค่ะเขาถ่ายพระอาจารย์ไม่อนุญาตให้ถ่ายนะคะ
ถามถามพระอาจารย์หน่อยสิ
พระอาจารย์
อาจารย์ คือนี่เราเราถ่ายเนี่ยเพื่อเพื่อ
ไม่อนุญาตให้ถ่ายพูดเลยค่ะ
เขามาบูชาเฉยๆไม่เป็นไร
เพื่อที่ เออเขามาบูชาเฉยๆถ่ายได้
แต่อนุญาตให้ถ่ายรูปไหม ไม่ได้นะนี่เขาเอาผิดหยาดเพชรนะ
ก็
อ่าพี่จะเป็นเรื่องอะไรเออ
เอาเอาไว้นี่ก็ปิดปิดกล้องก่อนก็ได้โยมปิด
เออเอาแล้วแล้วเขาแล้วเขาไม่เห็นปิดอ่ะ
ไม่อนุญาต
ปิดทั้งคู่นะ
อ่าปิดทั้งคู่อ่ะ
หยุดเฉยๆนะเรากำลังคุยเรื่อง
เออ เขาเรามาบูชาเพื่อไป
อืม
ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะ
ค้าขาย โอ้ช่วยด้วยอีกแล้ว อยู่ช่วยช่วยด้วยนะ
ไปแว่น
ตอนนี้หยาดเพชรถอยออกมาตรงนี้แล้วนะ
โอ้ไปไหนไปไหนแล้วบนเหวเข้ามาก่อน
มีว่าลูกศิษย์วัดอยู่นะคะช่วยด้วยค่ะไลฟ์สด
เออเดี๋ยวบุกจะมาทำร้าย
ว้ายอีกแล้ว
วัดอยู่นะคะช่วยด้วยค่ะไลฟ์สด
เรียกเขาร้ายอาจารย์ไหม
ช่วยเหลือเลยค่ะ
มันเป็นอะไรให้ยุดกันยังบ่ยุดเฉยๆดิ
เออ
มัน
อืม
แอคใหม่ค่ะเขาแจ้งว่าสายบุญยูทูบเบอร์ให้ขึ้นมาเขาคงคิดว่าอยากเพชรอยู่กับวัดกับท่านสอง
เออดูดีอาจารย์ดู
เนาะปวดหัวเนาะ
คน คิดจะมาทำร้าย
คุณพูดไหมครับ
มันเป็นไปสั่งไอ้มึงบ่จักไปเรื่องราวไปสั่งเขาจะเอาเรื่องกันเขาบ่ได้เป็นอะไรเลย
แค่ของเอเซ่
เขาเป็น
อ้าว เราไม่เราไม่เอาย้ายไม่เอาย้ายเขาท่ายนะ
อะไรอยากไม่ได้อยากเพชรก็ถอยออกมาค่ะตอนนี้ลูกศิษย์วัด
มันบ่ได้แม่นที่มาข่มขู่ปล้นจี้กัน
ไม่ว่าจะเป็นอะไรชีวิตนะมาบูชาปกตินะ
ฆ่าฆ่ากันเลยบ่ควรมา ปกติอยู่ดิ
ไอ้ก็มาบูชาของ
ไอ้บูชาก็ได้แหละ
ก็เราไปทำอะไรมาเลยโอ้
เราจะไปอายว่าตำรวจนะพูดแล้ว
เราต้องคุยเราคือนิ่งๆนะ อะไรนะ
การอะไรกันมันไร้สาระเลย
คือ
อะไรนะ
มันมันมันเหมือนประกาศอาจารย์เป็นพ่อแม่เขาไหม
ใช้กฎหมู่มา
อาจารย์เป็นพ่อแม่ใหญ่เขา
ก็มาว่า